สวัสดีครับวันนี้พบผมวิชัย ptt ครับวันนี้มาตอนเช้านิดนึงครับ นี่เราจะไปส่ง ตัวรถลาก ตัว เอส สองร้อย นะครับของศักดิ์พัฒนานะครับตัวนี้เป็น เพลาหกล้อนะครับดุมหกล้อกระทะหกล้อนะครับ เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกนะครับ ตัวนี้เป็น เหล็กรางน้ำห้านิ้วกว้างที่สองเมตรยี่สิบยาวที่ห้าเมตรห้าสิบนะครับ นี่ก็ จะไปส่งที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้ในราคาที่ แปดหมื่น บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยนะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ แจ้งให้ทราบนิดนึงนะครับ ของเราเป็นสินค้ามีลิขสิทธิ์นะครับ ท่านใดที่ จะเลียนแบบ ยังไงก็วัดขนาดดูให้ดีแล้วกันนะครับผม จดลิขสิทธิ์มีลิขสิทธิ์นะครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ถ้าได้สนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ตอนนี้ตัวค้ำข้างล่างเราเราทำแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบที่เปลี่ยนใหม่นะครับ ต้องมีข้างๆแล้วเอาลงเข้าไปได้เลยนะครับ นะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าครับ เป็นดุมหกล้อหกน็อตนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ครับกสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับผม นี่อยากสอบถามนะครับเห็นรถละเป็นไงเนาะครับ
เออ ประทับใจครับไงไงดีอยู่
ไงถือใจดอกเนาะ
ถึกถึกใจครับ
ครับผม อันนี้ก็สั่งจากทาง YouTube นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ส่งจริงได้จริงอยู่
ได้จริงครับ
ครับได้จริงยืนยันจากลูกค้านะครับเนาะอาจจะซ่าแน่จักหน่อยเพราะว่าคิวเขาหลาย
ครับผม ครับ
นะครับผมของดีต้องอดใจรอนิดนึงครับ
ครับผม
อันนี้เขาอยู่บ้านไหนครับ
เอ่อบ้านลาดนาเพียงครับ
ตลาดน้ำเพียง
ครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นครับอ่ากับบ้านไกลเรือนเคียงบ่ไกลปานใดนะครับ
ครับ
ก็จังใดมื้อนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ